กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบค่ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์ค่ะ เป็นหลวงพ่อลาค่ะ หลวงพ่อลาวัดโพสีนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ด้านหลังเป็นพระนาคปรกนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สองหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่สองจ้ะ สามร้อย บาทค่ะพี่ๆค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ด้านหลังมีเลขตัวอักษร สองสี่ศูนย์ สองห้าศูนย์สอง นะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สามจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่เป็นจี้พระแก้วมรกตนะคะ เป็นจี้พระแก้วมรกตค่ะ รายการที่สี่นะคะ มาในเลี่ยมแบบนี้เลยจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆขา รายการที่หกเป็นหลวงปู่คร่ำวัดวังล่านะคะ ระยองจ้ะ ปีสามศูนย์ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่คร่ำนะคะ วัดวังล่าจ้ะระยองค่ะ รายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นจอบหลวงพ่อไปจ้ะ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จเก้ารอบจ้ะ ของหลวงปู่เปลื้องนะคะ หลวงปู่เปื้องวัดลาดยาวนครสวรรค์นะคะ รุ่นเสาห้าค่ะพี่ๆค่ะ เป็นสมเด็จเก้ารอบหลวงปู่เปลื้องนะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญ ปิดตาพังพระการจากเขายาวนะคะ สายจตุครามรุ่นแรกนะคะพี่ๆขาพระปิดตา พังพระการเขายาวจ้ะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆขารายการที่สิบ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเกศค่ะ หลวงพ่อเกศวัดศรีเมืองค่ะพี่ๆขามาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อเกศวัดศรีเมืองนะคะ สุโขทัยจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขาสิบเอ็ดเป็นหลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ปีสองเจ็ดค่ะพี่ๆขาหลวงปู่แหวนรายการที่ สิบเอ็ดนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่ สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆขาสิบสามหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ หลังยันสี่นะคะ ปีสองสี่หกเจ็ดจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระรอดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเหรียญกันภัยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ รายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆขา สิบหกเป็นพระพุทธนราวันตบพิตรนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆขาด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เป็นเนื้อผงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดหลวงพ่อจำเนียรจ้ะ หลวงพ่อจำเนียรสำนักสงฆ์ถ้ำเสือนะคะ กระบี่จ้ะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระนางพญาจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าหลวงปู่ผ่านจ้ะ หลวงปู่ผ่านนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่สิบเก้าจ้ะ สกลนครนะคะ วัดป่าประทีปปุญญารามนะคะ สกลนครจ้ะ หลวงปู่ผ่านรายการที่สิบเก้านะคะ มีต่อโค้ดหนึ่งเก้านะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมอัดกรอบกระจกนะคะ อัดกระจกค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อกระเสมเขมาโกจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หลวงพ่อเกษมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง หลวง หลวงพ่อฉ่ำค่ะ หลวงพ่อฉ่ำวัดหนองว่าจ้ะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อฉ่ำปีหนึ่งเก้าจ้ะ สระบุรีค่ะพี่ๆขา วัดหนองว่านะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม เป็นพระปิดตาน้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่ หลวงพ่อปี้ค่ะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อปี้วัดลานหอยจ้ะ ปีหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อปี้วัดลานหอยนะคะ เหรียญเงินขวัญถุงหลวงพ่อปี้จ้ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้า หลวงพ่อเชื่อมวัดปราการจ้ะ หลวงพ่อเชื่อมวัดปราการนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหก หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ พี่พี่ขา ยี่สิบแปด หลวงพ่ออุตตมะจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า หลวงพ่อจาดค่ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจ้ะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ๆค่ะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ รายการที่สามสิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษหนึ่งรายการนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาศปีศูนย์สามจ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขา หลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะ รายการพิเศษ รายการที่หนึ่งจ้ะ ปีศูนย์สามค่ะ จ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการ แล้วก็มีรายการพิเศษหนึ่งรายการนะคะ พี่ๆขา ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ